แม่น้ำยมหน้าวัดรังนกตำบลรังนกอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรลดระดับลงเหลือไม่ถึงหนึ่งเมตรนะครับทำให้ผู้จัดการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานของวัดรังนกในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ต้องประกาศงดการแข่งขันไปก่อนเช่นเดียวกับอีกหลายวัดครับที่อยู่ริมแม่น้ำยมที่อาจจะทยอยประกาศยกเลิกการแข่งขันเรือยาวออกไปนะครับหากระดับน้ำยังไม่เพิ่มขึ้น ส่วนชาวนาในตำบลรังนกก็เพิ่งจะเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ปล่อยให้นาข้าวเป็นแก้มลิงกักเก็บน้ำ ล่าสุดยังไม่มีฝนตกลงมาสำหรับใช้เป็นน้ำต้มทุนในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าโดยภัยแล้งที่ส่อเค้ารุนแรงขึ้นทำให้ไม่มั่นใจว่าจะมีน้ำทำนาในปีหน้าหรือไม่ครับ
ครับมันที่เขาประกาศว่ามันจะเป็นภัยแล้งอะไรเนี่ยปี นั่นนะครับ โยโย่อะไรเนี่ย ปีหน้า มันจะแรงยาวเขาว่าอย่างนั้นก็ยังไม่รู้มันจะ แรงขนาดไหน
อืมแล้วลุงจะต้องเตรียมตัวยังไงไหมถ้ามาแล้งยาวอย่างนั้น
มันก็ไม่รู้จะจะจะยังไงกันเนี่ยก็จะต้อง แค่ทำหนแรกดูก่อนนะดูเหตุการณ์ล่วงแรกก่อน ว่ามันจะเป็น จะได้กันขนาดไหนล่วงแรก
นายวิทูลเกิดอินรักษาราชการแทนชลประทานจังหวัดพิจิตรบอกว่าปัจจุบันเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์มีปริมาณน้ำพร้อมสำหรับการใช้งานเพียงร้อยละยี่สิบสองค่ะและปล่อยน้ำเพื่อการบริโภคและรักษาระบบนิเวศเท่านั้นจึงคาดว่าภาคการเกษตรน่าจะได้รับผลกระทบในช่วงฤดูกาลหน้าตอนนี้กำลังเร่งให้ความรู้เกษตรกรปลูกข้าวแบบใช้น้ำน้อยหรือการปลูกเปียกสลับแห้งซึ่งแบบนี้จะช่วยลดการใช้น้ำจากปกติ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรเหลือประมาณ เก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรค่ะ